ก่อน ข้อ3อันนี้ก็คือเขาบอกว่า จงสร้างเวกเตอร์นักเรียนมันบอกว่าจงสร้างเวกเตอร์ที่มีขนาดเท่านี้ ขนาดเท่านี้และก็ผลบวกของทั้งสองตัว โดยวิธีเวกเตอร์นะโดยวิธีเวกเตอร์ ทำยังไงล่ะเหมือนเดิมนักเรียน ก็คือ ไอ้ตัวเนี้ยคือเขาเรียกว่าส่วนจริงอันนี้คือตัวเนี้ยเรียกว่าส่วนจริง ตรงนี้เรียกว่าจินตะ จินแล้วกัน ส่วนจินตภาพโอเคปะก็วาดกราฟเหมือนเดิมเลย สมมุติเรามีกราฟขึ้นมา ขีดหนึ่ง ขีดสอง ขีดสาม ขีดสี่ ขีดห้า ขีดหก ขีดเจ็ด ขีดแปด วาดกราฟขึ้นมา หนึ่ง สอง สามอย่างนี้ ต่อมา คูณดับ สามสอง สามสองก็อยู่ประมาณนี้ อยู่ประมาณนี้สามสอง คูณดับสามสองอยู่นี้ ต่อมา ห้าหนึ่งห้าหนึ่ง อยู่ประมาณนี้ ห้าหนึ่งอยู่นี่ ห้าหนึ่งอยู่นี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เราก็วาดเส้นใหม่ วาดเส้นใหม่ เวกเตอร์เนาะถ้าเวกเตอร์คือมันต้องมีหัว ปึ๊บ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  เดี๋ยว ทำไมมันวะลากไม่ได้นะ เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะแป๊บนึง ทำไมมันเด้งขึ้นข้างบนตลอดเลยอะ เอาบนทาเข้าได้ด้วยเหรอคราวนี้ มันลากเวกเตอร์ขึ้นมาปุ๊บ ทำไมมันเด้งขึ้นน่ะเธอรู้เหตุผลไหมเนี่ย ไม่เป็นไรลากอย่างนี้เลยปั๊บ ใช้มือลากละอันนี้คือเวกเตอร์ ซึ่งเวกเตอร์ข้างบนเนี่ยมันก็คือ คูณดับสามสอง ข้างล่างก็คือ ห้าหนึ่งห้าหนึ่ง ต่อมามันบอกว่าเอามาบวกกันด้วยบวกกันซึ่งไอ้ตัวเนี้ยบวกกันเนี่ยมันจะได้เป็น8บวกกับ 3i เนาะ ซึ่งผลบวกของมันเนี่ย8 8กับ3ใช่ไหม ปั๊บอยู่ประมาณนี้ นี่คือคู่หนัก8 3อันนี้วาดได้เฉยเลยอ่ะ เดี๋ยว นี่คือวิธีการวาดเวกเตอร์ วิธีการวาดเวกเตอร์ประมาณนี้ เวกเตอร์ผลบวกแล้วก็ ที่จริงมันมีวิธีการวาดเวกเตอร์2แบบเดี๋ยวค่อยไปเรียนกับ teacher แจง teacher แตงพูดผิด เรื่องเวกเตอร์เนี่ยนะต่อมา สิ่งที่เราต้องการเรียนวันนี้ก็คือเรื่องนี้เรื่องค่าสมบูรณ์ ของจำนวนเชิงซ้อน ค่าสมบูรณ์ สมมุติว่าครูมีจำนวนเชิงซ้อนที่มันอยู่ในรูปนี้ a บวก bi ค่าสมบูรณ์ของมันเนี่ย เราจะใช้สูตร นี้เลย a กำลังสองบวก b กำลังสองโอเคป่ะ พอ เราใช้สูตรเนี้ยจริงๆแล้วมันคือระยะห่างระหว่างจุดกำเนิดถึง a บวก bi นั่นเอง ค่าสมบูรณ์มันคืออะไร มันคือเส้นนี้นักเรียนมันคือความยาวของเส้นเนี้ย โอเคป่ะระยะศูนย์ถึงเลขเขาเรียกอะไรระยะศูนย์ถึงไอ้จุดนั้นนะ ไอ้จุดที่มันเป็นจำนวนเชิงซ้อนอะ โอเคป่ะอันนี้คือระยะมัน เลยใช้สูตรนี้โอเคนะสูตรนี้มันเกิดมาจากสามเหลี่ยมอ่ะนักเรียนสามเหลี่ยมมุมฉาก เกิดมาจากสามเหลี่ยมมุมฉาก ต่อมาสูตรมันมีว่าอะไร a กำลังสองบวก b กำลังสองเราก็มี square root ข้างบนแค่นั้นเอง เช่นข้อนี้ เราเรียนดูนะว่า3กับ2ถูกไหม ถูกไหมพอนักเรียนจะหาค่าสมบูรณ์ของมันเนี่ยนักเรียนก็ใส่ค่าสมบูรณ์เข้าไป แล้วนักเรียนก็หาค่าออกมาก็จะเป็น3กำลังสองบวก2กำลังสองซึ่งมันจะเป็นรูท13ถอดไม่ได้ก็ติดอย่างเงี้ยแหละ ทันไหมทุกคน ต่อมา 3i ซึ่งส่วนจริงมันไม่มีเนาะอันนี้เราเรียกว่าส่วนไอ้ 3i เนี่ยมันคือส่วนจินตภาพส่วนจริงไม่มีเนาะก็คือ0นั่นเอง0กำลังสอง3กำลังสองได้อะไรได้9ถอดลงมาก็ได้3ทันไหมทุกคน ต่อมามันมีแค่ส่วนจริงแต่ไม่มีส่วนจินตภาพหรือ image มันไม่มีถูกไหมมันไม่มี อันนี้นักเรียนเปลี่ยนให้ครูนิดหนึ่งตรงนี้ เปลี่ยนเป็นลบ4เปลี่ยนเป็นลบ4โอเคได้ สังเกตว่ามันมีแค่ส่วนจริงก็เอาส่วนจริงเนี่ยกำลังสองส่วนจินตภาพไม่มีก็คือ0กำลังสองถอดออกมาได้4ทันไหม ต่อมาคุณสมบัติที่เราต้องรู้ในเรื่องจำนวนเชิงซ้อน เขาบอกเมื่อไหร่ก็ตามเราเจอ z กำลังสองเนี่ย เราสามารถเป็น z คูณด้วยสังยุคของมันได้ ต่อมา เมื่อไหร่ก็ตามเจอค่าสมบูรณ์ กับข้างในเห็นปะข้างในติดลบมันมีค่าเท่ากัน โอเคเนาะ ต่อมา เมื่อไหร่ก็ตามเราเจอ z z ค่าสมบูรณ์จะเท่ากับ ไอ้ตัวนี้ครับนักเรียนสังยุคแล้วค่าสมบูรณ์ มันมีค่าเท่ากันเลยนะโอเคปะ แต่ว่าเราจะหาตัวไหนก่อนก็ได้ เราจะใช้ตัวนี้แทนตัวนี้ก็ได้หรือใช้ตัว นี้แทนตัวนี้ก็ได้โอเคปะลองดูสูตรมานะ ต่อมา เมื่อไหร่ก็ตามเจอจำนวนเชิงซ้อนคูณกัน เราสามารถแยกค่าสมบูรณ์ได้ โอเคอะแยกเข้าไปทีละส่วน โอเคเนาะแยกเข้าไปทีละส่วน ต่อมาเมื่อไหร่ก็ตามเจอจำนวนเชิงซ้อนที่ invert แล้วค่าสมบูรณ์เนี่ยเรา ใส่ค่าเราคิดค่าสมบูรณ์ก่อนแล้วค่อย invert ได้ get ไหมทุกคน get ไหม เดี๋ยวนักเรียนต้องจำตรงนี้นะเพราะว่าตรงนี้แหละมันมีส่วนช่วยในการทำโจทย์ของเรา เดี๋ยวมันช่วยยังไงเดี๋ยวเราครูสอน z1 หารด้วย z2 แล้วใส่ค่าสมบูรณ์ เราสามารถที่จะใส่ค่าสมบูรณ์ แล้วหารแล้วค่อยหารเนาะตอนแรกเราหารก่อนถูกไหมแล้วค่อยหาค่าสมบูรณ์เราสามารถแยกตรงที่ว่า เอาข้างบนเนี่ยไปหาค่าสมบูรณ์ก่อนเอาข้างล่างไปหาค่าสมบูรณ์แล้วค่อยมาหารกันก็มีค่า ค่าเท่ากันเนาะ ต่อมาเมื่อไหร่ก็ตามเราเจอ z ที่มันบวกกัน เราสามารถที่จะทำให้อยู่ในรูปนี้ได้ นะแยกออกมาแล้วก็มีเครื่องหมายนี้น้อยกว่าหรือเท่ากับบวกกัน แต่กรณีที่มันเป็น z ที่มันลบกัน z ที่มันลบกัน เราก็แยกออกมาได้นะแยกออกมาได้นะแต่เครื่องหมายมันต้องกลับเป็นมากกว่าหรือน้อยกว่า มากกว่าหรือเท่ากับพูดผิด ทันไหม อ่ะคือตอนนี้ดูไปเดี๋ยวมันก็ยังงงอยู่ว่าเอ้ยมันเอาไปใช้ยังไงเดี๋ยวได้ใช้ดู คราวนี้มาดูข้อนี้ จงหาค่าสมบูรณ์ของจำนวนเชิงซ้อนต่อไปนี้ เชิงซ้อนต่อไปนี้ หลักการในการทำเนี่ยครูมีตัวอย่างแล้วเดี๋ยวนักเรียนส่วนเนี้ยนักเรียนน่าจะทำได้1กับ2ถูกไหมเราก็1กับ2เนี่ยไปใส่ ค่าสมบูรณ์ แล้วก็เอาส่วนจริงเนี่ยไปยกกำลังสองส่วนจินตภาพไปยกกำลังสองแล้วดูว่าเป็นคำตอบเท่าไหร่เนี่ยคือค่าสมบูรณ์ของมัน ทำอย่างนี้เลยโอเคป่ะทำอย่างนี้เลย อย่างเช่นข้อแรกข้อแรกเดี๋ยวทำให้ดูข้อหนึ่งข้อแรกเนี่ย ค่าสมบูรณ์ของมันก็คือ4บวก 3i แล้วใส่ค่าสมบูรณ์จะเท่ากับ square root 4กำลัง2ก็คือส่วนจริงกำลัง2บวกด้วยส่วนจินภาพกำลัง2 4กำลัง2 16 16บวก9เนาะ16บวก9 25เนาะ25 25ทอดออกมาก็เป็น5นั่นเอง ข้อนี้ตอบ5โอเคไหมทุกคนเนี่ยทำอย่างนี้เอง โอเคเนาะเดี๋ยวที่เหลือทำเองเนาะ คราวนี้มาดูตรงนี้ดีกว่า อย่างเช่นข้อนี้ เอาข้อไหนดีแป๊บนึงนะ1ไอ้ข้อนี้ถ้าน่าจะทำได้ ไอ้ข้อนี้ ก็น่าจะทำได้โอเค ก็คือบวกกันก่อนนักเรียนก้อนเนี้ยคือข้อเนี้ยมันก็เหมือนกับข้อ 2.3 เนี่ย เหมือนกับข้อนี้เนี่ยข้อ2นั่นแหละก็คือนักเรียนต้องทำไงก่อน นักเรียนก็ต้องบวกก่อนส่วนจริงบวกส่วนจริง ส่วนจินภาพบวกส่วนจินภาพซึ่งคำตอบมันก็เป็น6บวก 8i เนี่ยแล้วนักเรียนค่อยเอาตัวนี้ไปคิด ทันไหม ทำแบบเมื่อกี้นี้แหละ ต่อมาลบก็เหมือนกันลบให้เสร็จก่อน ลบให้เสร็จก่อน ต่อมาส่วนนี้ ตัวนี้ ครูคะมันทำยังไง หลักการทำเนี่ยง่ายมากนักเรียนก็คือ1บวก i ใช่ไหม หลักการทำก็คือให้นักเรียนหาก่อนว่า1บวก i เนี่ยใส่ค่าสมบูรณ์มันเป็นอะไร แล้วเราค่อยไป ลบ1ที่หลังทันมาเพราะว่าเรามีสูตรอยู่ไงนี่ไงเราเริ่มใช้ทฤษฎีข้างบนแล้วนะ ว่าอยู่ไหนวะอยู่นี่ เนี่ยตัวนี้เห็นป่ะ ตัวเนี้ยเราทำแล้วมันลำบากถูกไหมไม่ทำถูกไหมเราก็ทำเป็นตัวนี้แทนเนี่ยเห็นป่ะ ทำเป็นในตัวนี้ ทำให้อยู่ในรูปนี้แทนโอเคไหมทุกคน ทำ เราก็คิดเลขก่อน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ square root จะเท่ากับ square root a กำลังสองก็คือ1กำลังสองบวก1กำลังสองซึ่งมันคือ root 2นั่นแหละ root 2นั่นแหละ โอเคเนาะคำตอบคือ root 2คราวนี้ก็เอา root 2เนี่ย ดูนะ ต่อมา ถ้า1บวก i กำลังลบ1ก็จะเท่ากับ root 2กำลังลบ1ซึ่งมันก็คือ1ส่วน root 2นั่นแหละ ซึ่งมันไม่สวยเนาะก็คือคูณ root 2ข้างบนข้างล่าง คำตอบก็คือ root 2ส่วน2นั่นเอง นี่คือคำตอบที่สวยงาม โอเคปะเข้าใจไหมเข้าใจสูตรเอาข้างบนมาใช้ไหมลองดูนะ คราวนี้ข้อ 2.8 เนี่ย ข้อ 2.8 เนี่ยเราจะใช้กฎข้อนี้ ก็คือ เราแยกนักเรียน เดิมเนี่ยมันรวมกันใช่ไหม ใช้ข้อที่6ใช้ข้อที่6รวมมันรวมกันใช่ไหม ก็แยกคิดค่าสมบูรณ์ทีละตัวโอเคปะ ข้อ6ใช้สูตรข้อ6นะ คราวนี้จะมาทำข้อ 2.9 ให้ดู 2.9 ให้ดูอันเนี้ยข้อสอบจริงๆเลยนะข้อสอบข้างนอกจริงๆนะเนี่ยอันนี้เอาข้อสอบข้างนอกมา คราวนี้หลักการในการทำข้อนี้ หลักการในการทำข้อนี้ ก็คือ นักเรียนสังเกตว่ามันต้องการหายตัวเนี้ย ซึ่ง ไอ้ตัวเนี้ยจริงๆแล้วไอ้ตัวเนี้ย ถ้าเรารู้ทฤษฎีเมื่อกี้เนี่ยเราจะรู้ว่า z ของค่าสมบูรณ์เนี่ยมันจะเท่ากับ z ของสังยุคค่าสมบูรณ์ โอเคป่ะแปลว่าจริงๆแล้วเขาต้องการหายตัวนี้แหละ แต่เขาทำให้มันมองยากขึ้นเขาทำให้มันมองยากขึ้น จริงๆแล้วเขาต้องการหายตัวนี้ต่อมา ถ้ามันเป็นตัวเนี้ยเราต้องเราทำยังไงอ่ะเราต้องหามันยังไง หลักการในการทำเนี่ยให้นักเรียนเนี่ยใส่ค่าสมบูรณ์ทั้งหมดเลย เช่นข้อนี้ นักเรียนก็เป็นอย่างนี้ดูนะ z กำลังสองใส่ค่าสมบูรณ์ไป จะเท่ากับ40ใส่ค่าสมบูรณ์ ใส่ root ใส่ square root ใส่เศษส่วน i ก็ใส่ค่าสมบูรณ์แยกไป ใส่ค่าสมบูรณ์ของ1บวก i ใส่ค่าสมบูรณ์ของ1บวก 2i ใส่ค่าสมบูรณ์ของ1บวก 3i ใส่อย่างนี้เลยโอเคป่ะแยกเป็นก้อนๆอย่างนี้เลยทำไมครูถึงแยกได้ล่ะถ้าใส่เขาเรียกว่ามันเหมือนกับยกกำลังสองทั้งสองฝั่งอ่ะอันนี้ก็เหมือนกันว่าใส่ค่าสมบูรณ์ทั้งสองฝั่งเก็บป่ะ ทันไหมซึ่งค่าสมบูรณ์เนี่ย มันมีกฎอยู่ตรงที่ว่า เราสามารถใส่ค่าสมบูรณ์แยกเป็นก้อนๆได้อันไหนวะนี่ข้อนี้ ข้อที่4นักเรียนเห็นป่ะ แยกเป็นก้อนๆอย่างนี้เห็นป่ะแยกเป็นคิดทีละก้อนแล้วค่อยคูณกันก็ได้ โอเคป่ะ คราวนี้ลองดูต่อนะ เราก็ไอ้ก้อนหน้าเนี่ยไม่ต้องทำอะไรมันอ่ะครูใส่อย่างนี้นะ z ในค่าสมบูรณ์กำลังสอง โอเคเนาะ กำลังสองเนี่ยเราไว้ข้างนอกก็ได้ get ไหม เราดึงไว้ข้างนอกต่อมาข้างใน ค่าสมบูรณ์ของ40ก็ได้ใครก็ได้40นักเรียน ก็ได้40เนาะ ต่อมา รู้จักค่าสมบูรณ์ใช่ไหมค่าสมบูรณ์ของเลขอย่างเช่นเลข2เนี้ย ค่าสมบูรณ์มันก็คือเลข2ค่าสมบูรณ์ของลบ3ก็คืออะไรก็คือ3ทุกคน get ใช่ไหม ตรงนี้ get เนาะทุกคน อย่างงงนะมันก็คือเรื่องจำนวนจริงนั่นแหละแต่มันกรณีที่มันเป็น i อย่างเงี้ย i ตัวแรกเราจะคิดตัวนี้กันก่อนนะตัวนี้กันนะ เราก็จะได้ square root อะไรนะ ส่วนจริงไม่มี0กำลังสองส่วนจินตภาพคือ1กำลังสอง ตัวแรกก้อนแรกนะ ก้อนที่2ก็คือ square root 1กำลังสองบวก ส่วนจินตภาพก็คือ1กำลังสอง แล้วก็ก้อนที่3ก็คือ square root 1กำลังสองบวก2กำลังสอง ก้อนที่3ก็คือ1บวก1เดี๋ยวไม่ใช่ square root ก่อน square root 1กำลังสองบวก3กำลังสองเนาะ ไม่รู้ว่าทันไหมตรงนี้ ต่อมา ฝั่งนี้ดูนะ z กำลังสองอันนี้40ข้างบนไม่ต้องคิดอะไรมัน ต่อมาข้างล่างไอ้ตรงเนี้ยไอ้ก้อนเนี้ยกำลังสองเนี่ยมันถอดออกมาได้เป็น1นะไอ้ก้อนแรกเนี่ยนะถอดออกมาได้เป็น1ก้อนที่2ล่ะถอดออกมาได้ รูท2ก้อนที่3อ่ะ1กำลังสองได้1 2กำลังสองได้4ไอ้2กำลังสองได้4 4บวก1เป็นรูท5เป็นรูท5เป็นรูท5ก้อนที่3 1กำลังสองได้1 3กำลังสองได้9เป็นรูท10เนาะ รูท10นักเรียนดูนี้เมื่อไหร่ก็ตามดูนะครูตัวนี้กับตัวนี้มาคิด มันคูณกันอย่างเงี้ย s เอามาคิดข้างนอกนะ รูท2รูท2คูณกับรูท5เงี้ย มันจะเท่ากับรูท10เนาะโอเคป่ะ แปลว่าตอนนี้มันมีรูท10อยู่2ตัวนักเรียน ก็คือตัวนี้ด้วย ครูว่าถอดออกมาครูก็เลยได้ว่า40หารด้วย10นั่นเอง นี่คือ z กำลังสอง ซึ่ง z กำลังสองเนี่ย ค่าสมบูรณ์ของ z กำลังสองเนี่ยก็จะเท่ากับ4แต่คำตอบของเราเนี่ยมันบอกว่าเฮ้ย หายหน่อยว่า มันให้หาอะไรเนี่ยมันให้หาตัวเนี้ยสรุปแล้วเนี่ยมันให้หาตัวนี้ตัวที่ครูวงเนี่ย ก็คือ z ค่าสมบูรณ์ของ z ตัวเดียวเนาะแต่มันเป็น z กำลังสองเนี่ย มันได้4ครูถามว่า z ตัวเดียวมันควรได้อะไร ถามใครดีอาชิตะคิดว่า z ตัวเดียวมันควรได้อะไร ไอ้ เนี่ยครูต้องสรุปแล้วเนี่ยครูต้องการในตัวสีม่วงเนี่ย โอเคป่ะ แต่ครูหาได้ตัวเนี้ย z กำลังz ค่าสมบูรณ์ของ z กำลังสองเนี่ยมันได้4ถ้า z ตัวเดียวมันได้เท่าไหร่ อะไรเอ่ยที่ยกกำลังสองได้4
ได้สอง
ก็2ถูกไหมแปลว่าไอ้คำสิ่งที่เราต้องการหาเนี่ย ก็คือ z ตัวเนี้ยมันก็คือ2ทุกคน get ไหมอ่ะแคปไปก่อน เข้าใจปะคือใช้ทฤษฎีเป๊ะๆๆเลยคือเรื่องนี้มันไม่ยากเลย เราก็ใช้ทฤษฎีไปเรื่อยๆงงไหม อ่ะเดี๋ยวดูอีกข้อหนึ่งข้อนี้แต่ว่าข้อนี้จะไม่ทำหมด จะให้นักเรียนไปทำเองข้อ 2.10 เห็นป่ะว่ามันใช้ทฤษฎี ที่เราเรียนไปเนี่ยก็คือเนี่ย เห็นป่ะ ทฤษฎีที่เราเรียนไปเนี่ยตรงนี้หมดเลยเนี่ยตรงเนี้ย1 ถึง 8เนี่ยเราต้องจำนิดนึงส่วนข้อนี้อันนี้7กับ8เนี่ยครูจะไม่ออกสอบเพราะมันยากเกินไปสำหรับเรา เอาแค่เนี้ยเอาข้อเนี้ยพอ1 2 3 4 5 6เอาแค่6ข้อเนี่ย ได้6ข้อนี้ถือว่าเก่งแล้ว สอบข้างนอกได้แล้ว โอเคเนาะ คราวนี้มาดูต่อนะ ข้อ 2.10 มันบอกว่าให้หา z ตัวนี้อย่างเงี้ย ซึ่งเรารู้สูตรแล้วว่าถ้า z ตัวเนี้ย มันจะเท่ากับ z ของสังยุคตัวนี้ ซึ่งเราก็บอกว่าโอเคถ้างั้นน่ะเราใส่สังยุคทั้งสมการก็คือ5 ลบ 12i z กำลัง3ใส่ค่าสมบูรณ์ บวก 4i เท่ากับ130ใส่ค่าสมบูรณ์ z ปึ๊บปึ๊บ เนี่ยใส่ค่าสมบูรณ์หมดเลยทันไหม คราวนี้เราก็ทำเหมือนเดิมไอ้130ฝั่งเนี้ยใส่ค่าสมบูรณ์มันเนี่ยมันก็คือ130นั่นแหละ ส่วน z ตัวเนี้ยครูแปลงแล้วกันครูแปลงให้มันเป็น z ตัวนี้ z ที่เรารู้จักz ที่เรารู้จัก โอเคไหม ต่อมาไอ้ส่วนเนี้ยเป็นส่วนที่เราต้องไปทำเองว่ามันได้อะไร ส่วนกำลัง3ตัวเนี้ยครูช่วยตรงนี้แล้วกัน เราสามารถแยกออกมาเป็นอย่างนี้ได้ เก็ตไหมเนี่ย ทันไหมทุกคน ทันปะ โอเคป่ะเนี่ยเดี๋ยวนักเรียนลองหาคำตอบดูแล้วกันว่ามันได้เท่าไหร่คราวนี้เดี๋ยวครูมีเฉลยเดี๋ยวก่อนนะเฉลยเดี๋ยวครูจะเขียนคำตอบไว้ให้ แป๊บนึงนะรอแป๊บนึง ส่งให้ teacher แตงอยู่ teacher แตงอยู่ไหนวะแคม เรามาดูคำตอบ 2.8 2.8 คำตอบของมันเนี้ยนะเดี๋ยวเราลองไปหาเองนะคำตอบของมันคือ รูท13ส่วน5คำตอบของมันเนี้ยนะลองไปดู ต่อไปข้อที่ยังไม่ได้เฉลยข้อ 2.6 2.6 คำตอบของมันคือ25 2.5 2.5 คำตอบของมันคือ13ลองไปหาดู 2.4 2.4 ทำแล้วยังไม่ทำนี่หว่า 2.4 คำตอบของมันคือ10ลองไปดู 2.2 คำตอบของมันคือ3 2.1 คำตอบของมันคือรูท41แล้วก็ ข้อ 2.10 เนี่ยคำตอบของมันก็คือ z จะมีได้2ค่าก็คือ อาจจะเป็น0หรือ z อาจจะเป็น2รูท2อันนี้คือคำตอบ 2.10 นะเดี๋ยวลองไปทำเอง เฮ้ยเหมือนครูเขียนอะไรข้ามไปวะแป๊บนึงนะ 2.3 ครูเขียนตรงนี้ผิด 2.3 คือ รูท5 2.2 คือ3แล้วก็ รูท41อันนี้แคปหน้านี้ไปก่อนแคปหน้านี้ไปก่อน นี่คือคำตอบ นี่คือคำตอบเนาะแคปก่อนนะ เดี๋ยวลงไปทำเองนะโอเคเนาะ คราวนี้ ข้างบนเนี่ยน่าจะทำได้เลยอะแบบปุ๊บปุ๊บ โอเควันนี้เรียนกันเท่านี้พอโอเคไหมลองทำเองก่อน อันนี้บอกเฉลยไปแล้วนะก็คือทำให้ได้คำตอบเท่านี้ ทำให้ได้คำตอบเท่านี้ โอเคเนาะประมาณนี้